โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็มาถึงคิวที่ผมจะรีวิวไทโยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ทีมผมมันก็มีอะไรอัปเดตขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็คือ ผมได้ปั้นยามาโตะเป็นร่าง Hyper Max นะผมซึ่ง ทีมผมเนี่ย ไอ ดี เนี่ยมันค่อนข้างขาดตัว buff วิ่งนะคุณผู้ชมถ้าผมไม่ปั้นมาเนี่ยก็คือ ไม่มีตัว buff วิ่งไปถึงจุดแน่นอนนะผมแต่ว่าสาเหตุที่ผมไม่ปั้นฟิตเนี่ยคือ ตัวมันไม่แม่นนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่ามันจะมีหยุดก็จริงนะผมแต่ว่าตอนนี้ทีมผมคือไม่มี combo เลยนะคุณผู้ชมถ้าไม่นับบอสกับล็อกที่มันเป็นชิงแร่นะผม ก็จะมีแค่คางูระที่มันเป็น เพิ่มแร่แล้วก็มีลูเดียสที่เป็นหยุดเวลาแต่ว่า คือตอนนี้ผมใช้ไทโยเป็นหลักเนาะอ่ะ คร่าวๆเกียร์ที่ผมใส่ก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือ แร่อาจจะ เยอะเออเพราะว่าผมไม่ได้ใส่แบบ เน้นลดแร่เนาะเกียร์มันค่อนข้างแบบขาดเลยช่องหลังเป็นเกียร์ฟรีด้วยเออ จริงๆถ้าเอาไอ้พวกนี้มาใส่ก่อนมันก็ได้นะผมแต่ว่า มันจะไม่มีหลบนะเออผมก็เลยเลือกใส่เป็นกระดิ่งแทนก็มีหลบกับต้านไว้เล่นต้านก็จากรองเท้าหลบก็จากกระดิ่ง โอเคผมไม่รอช้าละเปิดคลิปมานาทีนึงแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า โห ถ้าที่ผมเล่นมาเนี่ยคุณผู้ชมคือ ก็ยังเก่งอยู่นะไทโยถึงแม้ว่าจะหมดรอบโคลโบไปแล้วก็ตามนะผม เพราะว่า week ที่แล้วที่ผมเห็น top ตำนานเขายังใช้กันอยู่เลยนะคือ เกือบทุกทีมมั้งที่ใช้เท่าที่ผมเห็นนะเออ หุย ไวไปหน่อย นี่นะสาเหตุที่ผมปั้นยามาโตะขึ้นมาเล่นก็เพื่อเอา buff วิ่งนั่นเองนะผม แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปส่องก่อนนะว่า top ตำนานเนี่ยอ่ะดูอย่างอันดับหนึ่งก็ได้ อันนี้คือทีมป้องกันเนาะ โอ้โห เอาเป็นทีมพี่คนนี้แล้วกันอันดับหกนะผมเนี่ยเห็นปะทีมป้องกันเขาก็ยังใส่ไทโยอยู่เลยนะผม อ่ะทีมหนึ่งเขาก็ ประมาณนี้อ่ะก็ยังมีไทโยติดทีมอยู่ก็ถือว่า ตัวมันยังเก่งอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชมหลังจากที่ผมเล่นมานะผม ไอเรื่องโคนเรื่อง skill เนี่ย ดี skill มันแบบจ่ายโคตรลึกอะคุณผู้ชม ขอแบบตีเอาแต้มหน่อยละกัน มีดาวินชีอีกแล้ว เฮ้ย วิ่งมาเร็วจัด เนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ แล้วผมรอเนี่ยเห็นปะมันก็คงติดดีนะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าติดอีกไหม อ่ะไม่ติดแล้วโอเค แต่ถือว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าครบเครื่องนะคุณผู้ชมแล้วก็เก่งด้วย มี รี skill แล้วก็มีเรียกเพื่อนส่วน damage นี่คือหวังผลได้แน่นอนลึกแรง เออแล้วก็เหมือนมีแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมียกเลิกทักษะเออที่เป็นวิอะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูอะเออเป็นวิ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสี่วินะถือว่านานนะคุณผู้ชมคือ ตัวตัวนั้นจะไม่สามารถติดโล่ได้เลยจาก ตัวละครที่แบบว่า buff เพิ่มโล่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้โหทีมป้องกันผมยังใส่ลูเดียอยู่เลยเพื่อน อ่ะเอาไซโยขึ้นมา เนี่ยเห็นปะ ยกเลิกอมตะของศัตรูสี่วิแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูต่อเนื่องสี่วิแล้วก็ damage สี่พัน โคตรแรงอ่ะ เนี่ยแหละผมรอ หาเกียร์ให้มันเล่นอีกนะก็คือช่วงตุลาเนี่ยแหละ หาทีมตีดีๆก่อนโหโห อันนี้เขาก็สุดไป ทีมนี้หรอผมว่ามันตีได้นะแต่ว่าขอหาทีมที่แบบ วัดเวทหน่อยแล้วกันโอ้ยมีบินไม่เอาเพื่อน โห โอ้โหมีโคนี่จบเลยโคนี่บินดุ เฮ้ยทีมเดิม คือผมก็ จะรีวิวให้เห็น skill ชัดๆยังไงมันก็ skill ตัวอื่นมันบังหมดเลยคุณผู้ชม อ่ะทีมนี้แล้วกันผมว่าน่าจะได้เห็นอยู่แหละ เพราะว่าบอทมันก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะ อืม ที่ผมไม่ไปในรีวิวด่านเพราะว่าไม่รู้จะรีวิวด่านยังไงนะคุณผู้ชมเพราะว่า มัน เวลมันอยู่แค่เก้าสิบกว่าแล้วด่านมันก็ร้อยแปดสิบเอง โห คือมันเป็นการแบบ slash ไปข้างหน้าคุณผู้ชมและ skill เนี้ยแม่งลึกมากเท่าที่ผมโดนมาแล้วก็เล่น โดนมากับตัวแล้วก็เล่นมากับตัวเนี่ย ลึก เหมือนชิองเลยชิองแม่งโคตรลึก วิ บาวช้างเหรอเพื่อน โอ้เขาเคกเลยแล้วกันนะ อยากได้อยู่แต่เปิดไม่ออกอะดิ ไว้เดี๋ยวรอตู้มันมาก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยไปแค่นี้ก่อนเห็นปะ เนี่ย ดูดิ มันเอาเรื่องอะ เฮ้ยแต่ไม่ได้ละ อืม ขอใส่ชุดใหญ่เลยละกัน เนี่ยแหละผมว่าตาหน้าเนี่ยน่าจะเจอทีมที่แบบว่าตึงๆแหละเออ ผมขอใส่เลยละกัน โอ้ ก็เดี๋ยวผมตีเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมจะได้เห็น skill แบบชัดๆนะ เพราะว่าทีมก่อนๆที่ผมตีมาคือมัน ตัวเขาน้อยอะนะแล้วแบบว่า ก็ตีง่ายตามสไตล์มันนะเนาะอืม โหยโดนเพิ่มแรกกระจุยอะ เชี่ยชิบหายแล้ว เอ้ย คือผมลืมไปเลยนะป้ายเหลืองทุก ไอ ดี ผมแพ้เพิ่มแร่พันหมดนะคุณผู้ชมเพราะว่า ผลิตแร่ไม่ทันแล้วก็ปล่อยไม่ทันเออ อืมมาเกมสุดท้ายเพื่อนขอมันหมานเลยละกัน ขอมันหมานเฮ้ยทีมนี้ โอ้ย เอาคอถือว่าเกียร์สุดนะแต่ว่าช่องหน้าเขาไม่มีโดน เกมนี้ก็น่าจะตีง่ายไปหน่อย โอ้ยจริงจังไม่เพิ่มแร่ยังไม่ให้เปิดอ่ะผมตีทีมนี้แล้วกันคุณผู้ชม คือ คือในหัวผมตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะรีวิวออกมาให้แบบมันเห็นเป็นภาพแบบชัดๆยังไงแต่ผมว่าก็น่าจะ หลายเกมอยู่เนี่ยเอออาจจะเห็นภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะว่า skill มันแบบบึ้มบั่มจัดเลยตัวละครในเกมผมอะ แต่ว่าหลักๆที่ผมให้ดูคือก็โคนติดดีมากๆนะคุณผู้ชม หืม แต่ผมว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอัดคลิปมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคืออาจจะเห็น damage ล็อกกับบอสละเป็นหลักเออ เพราะว่า โยกทีเดียวพังยิงทีเดียวหลับอะไรเงี้ยเออ แต่ผมว่าไทโยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเล่นได้ในระยะยาวเลยคุณผู้ชมถ้ายังไม่มีธาตุไม้มาแทนมันนะเออ เพราะว่า มันเหมือนจะมีตัวมาแทนแต่ก็แบบ สุดท้ายมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดอะไม่ว่าจะมาซิล ลูเดียสหรือไทโยเงี้ยผมว่าสามตัวเนี้ยเป็นธาตุไม้ที่เก่งที่สุดแล้วนะตอนนี้นะสำหรับผมนะเออเพราะว่า เก่งกว่านี้ก็ยังไม่มาแล้วก็ตัวเก่าๆก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะม็อบหรือไมกี้อะไรเงี้ยคือก็ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันใน พี วี พี ซะส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่จะเป็นแค่ ลูเดียสมาซิลแล้วก็ไทโยเออประมาณนี้หลักๆคือมีแค่สามตัวนี้เลย เดี๋ยวผมขอ ตัดไปแป๊บนึงนะเน็ตหาย อ่ะโอเคก็มาแล้วนะครับผม แต่ผมพาไปทัวร์เกียร์ ไอ ดี นี้แล้วกันว่าเดือนที่สิบที่ผมวางแผนไว้เปิดเนี่ยผมจะเปิดหาอะไรนะผมอ่ะ เรามาเริ่มจากช่องแรกก่อนเลยนะผมคือช่องเนี่ย ไอ ดี เนี่ยเป็นเกียร์ที่ผมรู้สึกว่าเกียร์โดนเยอะที่สุดแล้วนะคุณผู้ชม คือมีโดนทั้งหมดหกชิ้นนะผมอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วแบบ เกียร์เล่นได้ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมช่องกลางก็มีทั้งหมดสามชิ้นนะผม มีประมาณนี้อ่ะส่วนช่องกลางไอ้ส่วนช่องท้ายก็ ฟรีนั่นเองนะผมมีเกียร์แจกอ่ะแต่ก็เกียร์แจกนี่ถือว่าดีนะ เล่นแบบเริ่มต้นได้เลยแหละคุณผู้ชม มันดูสั้นไปไหมแต่ผมแบบอีกสักเกมแล้วกันขอซื้อขนนกอีกสักรอบหนึ่งห้ารูบี้ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผม รีทีม พี วี พี แล้วกันเจอกัน มาครับผมคุณผู้ชมผมว่าเนี่ยแค่กดมาปุ๊บผมว่าทีมนี้แหละไม่ไม่น่าจะหมูแน่นอนเพราะว่าบอทแม่งโหดเออ ขอใส่เลยละกันเพื่อน คลิปเนี่ยแบบขอแบบ ปึ๊บบัมซัมเบ้ได้ปะ โหดูดิชิองหายอะ แต่แล้วยังไงทีมผมก็ได้เปรียบ หืม โอเคเดี๋ยวเกมหน้าเกมสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแค่ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันเออไม่ใช่ให้ดูแค่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันโคลนติดดีแค่ไหนนะคุณผู้ชมแต่ว่า ช่วงแรกๆเนี่ยขอปล่อยไปหลายๆตัวก่อนแต่ว่าหลังๆเนี่ยขอกดเป็นไทโยอย่างเดียวเลยโอเค <coughs> โอ้ยมีบินถ้าไม่มีบินผมจัดแล้ว หืม โหถ้าไม่มีกินผมใส่แล้วเนี่ย โอ้ย เสียดายนะทีมผมมัน ไม่ไหวอะทุกๆ ไอ ดี ที่ผมเล่นเลยไปเหลืองอะแพ้แร่พันหมดผมเจอแร่พันไม่ว่าจะเป็นกินหรือคางูระ หรือแบบแค่กินตัวเดียวเงี้ย แล้วมีบอสมืดมีตัวอื่นๆเนี่ยผมรีหนีเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ไม่ไหวจริงก็สู้บอสมืดกับกินไม่ได้กินแม่งเพิ่มแร่แบบรัวๆแล้วยิ่งป้ายเหลืองเนี่ยใครที่เล่นป้ายเหลืองจะรู้เลยว่าแพ้แร่พัน หนักกว่าห้าวิอีกห้าวิไม่ค่อยเท่าไหร่แร่พันเนี่ยผมบอกให้ ปล่อยไม่ออกสักตัวเออ มาครับผมคุณผู้ชมว่าผมไหวทีมนี้ไหม ไม่รู้แหละผมโหแต่ศักยภาพเขาแบบพันอะบอสอะโหย คนนี้รถถัง มา วัดกันหน่อยดิรออะไรอะเพื่อน โห เขาวิ่งมาแล้วเห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ยผมกดมามันก็ติดนะคุณผู้ชม อุ้ย เกมนี้ได้นัวอยู่เพื่อน โหโดนเพิ่มแรงไปแล้วตัวหนึ่งสามร้อย เอ้าโคนไม่ติดเฉย อ่ะติดแล้วติดแล้ว อุ้ยแต่สู้ไม่ได้หรอกเกมเนี้ยแต่ว่าผมอยากมา ให้ดูนะว่า ตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมว่าไม่น่าเก่งแล้วโดนอย่างเงี้ย โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนเพื่อน ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ผมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายผมเจอกัน